มาถึงร้านพี่เอกนะครับปลาหมอสีวันนี้ โอ้พี่เอกเก็บร้านแล้วเหรอเนี่ย สวัสดีครับพี่
อ้าวพี่เป็นไง
<laughs> โอ้ตัวนี้มุกสวยจังเลย
ตู้เป็นไงพี่เรียบร้อยมั้ย
เรียบร้อยครับพี่
อ้าวเมื่อเช้าคุณลุงก็เดินมาหาผมก็บอกว่า ขอบคุณมาก
มีตัวนี้อีกตัวนะครับ มุกอุ๊ยมุกค่อนข้างสวยนะครับเขาเดินสวยดีนะเป็นเส้น บางคนเรียกเส้นลายปะการังบางคนเรียกเส้นลายสมองนะครับ อีกนิดนึงก็จะข้ามหัวแล้วเนี่ย ตัวนี้กระบะนี้พี่เอกบอกว่ามีทั้งลูก F แล้วก็มีทั้ง Flower Horn นะครับ จากสันนิษฐานก็อาจจะเป็นลูก F นะครับเพราะมุกโอเคอยู่ ค่อนข้างสว่าง ถ้า Flower ก็น่าจะเป็นปลาแดงอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ย Flower Horn นะครับอย่างเช่นตัวนี้มีเชื้อลอกนะครับในสังเกตพื้นผิว เขาจะมีเขม่าดำๆเนาะ เป็นกะกะกำลังลอกนะครับ ปลาลอกก็คือปลา ลอกสีผิวอ่ะจะพูดว่ายังไงดี คือลอกสีผิวให้ ให้รายละเอียดบนตัวออกเป็นสีเนื้อเดียวกันออกเป็นสีในอ่ะ อธิบายยากนะผมอธิบายไม่ถูกเลย ตัวนี้มุก เกือบชนอีกนิดเดียวเองนะครับเนี่ย ลายสวยอะครับ พี่เอกอย่างนี้กระบะนี้เท่าไหร่ครับ
อันนั้นร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบหรอ แล้วถ้าที่เหลือล่ะครับ
ร้อยห้าร้อยหนึ่ง
ร้อยห้าร้อยหนึ่งตัวใหญ่สุด
อ่าคือเราจะสุดสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ ราคาโอเคเลยนะครับเนี่ยพี่ <laughs> ราคาเลี้ยงเล่นสบายเลย ตัวนี้ short body ใช่ไหมครับ
ครับ แล้วทรงหยดน้ำอ่ะกึ่งสั้นกึ่งยาว
ทรงหยดน้ำอ่าคือกึ่งสั้นๆยาวๆรวมๆกันยังไม่ถึงว่า short มาก
ครับ หัวดอกหมดครับตอนนี้มันหมดเจ็บเลย
<laughs> หัว drop ทุกที่เลยแต่ที่นี่อากาศร้อนกว่าบ้านผมเยอะเลยนะครับมาที่นี่ร้อนผมต้องถอดเสื้อเลย
นะครับ
บ้านผมยังหนาวเลย
เหรอ
สามร้อยห้าสิบเนาะตัวนี้สวยเลย
ครับ
มาร์คสองชั้นด้วย
หัวเหือดอกหมดแล้ว
<laughs> แล้วปลาจะเยอะอีกทีเมื่อไหร่อ่ะพี่
อ่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งปลาจะขาด
คิดว่า ฮะอีกสักพักหนึ่งปลาจะขาด
ปลาจะขาดใช่คือช่วงนี้ปลาจะล้น ล้น
ช่วงนี้ปลาล้นเพราะเพราะเพราะว่า
ปลาล้นอยู่เพราะ เพิ่งหนาวใหม่ๆอะครับเพิ่งหนาวใหม่คนจะอยากจะเอาออกกัน
เพิ่งหนาวใหม่ๆ เอาปลาออกอ๋อคือดันปลาออก
เดี๋ยวพอ หลังก็ออกเดี๋ยวพอเข้ามกราปลาจะขาดตอนนี้ก็คือทุกไซส์จะหากัน
มก มกราปลาจะขาดจะหาปลากันทุกไซส์แล้วเพราะว่าดันปลาออกกันเยอะ
ใช่ใช่
เนี่ยนี้ข้อมูลจากพี่เอกนะครับช่วงเนี้ยปลาที่ดันออกมาค่อนข้างเยอะแล้ว ก็ธันวาเดี๋ยวปลาจะเริ่มหมดก็มกราปลาขาดนะครับจากข้อมูลพี่เอกนะเพราะว่าเขาดันปลาออกกันเยอะแล้ว หูตัวนี้หัวสวยจังเลยอะ
แต่บางคนมันเอาตายมั่งเลี้ยงตายมั่งอะไรมั่งช่วงนี้มันจะเต็มไปทุกคนเต็มไปทุกบ้านใช่ทั้งตัวเมียพ่อปลาอะไรมันจะเดี๋ยวพอมกราจะหาทำกันตอนนี้
ใช่ช่วงนี้ปลาตายเยอะปลาป่วยเยอะ
หาเข้ากันเยอะ
อืมหาเข้าช่วงมกราให้ให้หมดหนาวว่างั้นเถอะ
ช่วงมกรา ใช่ใช่ทุกคนก็จะตั้งต้นใหม่มกราครับ
อ่า
เป็นปีนี้ทุกปี
ช่วงนี้ประคองตัวพูดง่ายๆไม่ให้ป่วย
ใช่ใช่ใช่ไม่ให้ป่วยไม่ให้อะไรเพราะปลาบางทีก็ต้อง ลูกสาวได้ดีนะช่วงนี้บางทีน็อกช่วงนี้แหละคนก็จะ
น็อกเยอะใช่น็อกเยอะ
ใช่ ทั้งปลาเล็กปลาเล็กก็ร่วงปลาใหญ่ก็น็อกนู่นนี่นั่น
รายละเอียดตัวนี้ค่อนข้างดีมากเลย ชอบเลยนะ ทุกอย่างโอเคหมดเลยนะครับใน Flower แต่ก็จะเป็นตามแบบ Flower คือท้องจะออกหน่อยๆนะครับ รายละเอียดตัวนี้ค่อนข้างสวยมาก ดูหัวจากด้านบนสิ ลายครบหมดเลย พี่เอกอันนี้ Flower หรือว่าลูก F ครับ
Flower ครับ flower
Flower เลยใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
ลายหัวสวยจังเลย เป็นปลาแดงมุกนะครับตัวนี้แล้ว mark ก็เต็มตัวยาวทรงสั้น mark ยาวมาก
รวมกับปลาตะเพียนก็ได้
มาต่อที่ร้านถัดมาเลยนะครับร้านคุณป้า คุณป้าไม่มีปลารวมแล้วนะครับเป็นปลามัดถุงแยกแล้ว หาขอชมหน่อยนะครับ
ปลารวมหมดแล้วค่ะ
ปลารวมหมดแล้ว <laughs> อันนี้เป็นปลา
ไหวหัวหดหมดแล้ว
อ๋อเย็นมากคุณป้าบอกไม่ไหวเลย อืม แล้วก็มีในนี้อีก สิบสี่ สิบสี่ถึงสิบหกองศาครับที่นู่น
ปิดบ้านอยู่ในบ้าน
ปิดบ้านเอาไม่อยู่อ่ะ
เยอะเนาะ
ครับที่นู่นประมาณสิบสี่ถึงสิบหกองศา ร้านนี้ร้านตรงข้ามคุณป้านะครับ ปลาค่อนข้างโอเคนะ สวยใช้ได้นะครับมีกำฟ้าด้วยราคากำฟ้าก็ร้อยแปดสิบสองร้อย ตัวนี้กำฟ้าอะไรเอ่ยหัวใหญ่จังเลย อ่าออกเชิงคลาสสิกใช่ไหมแบบนี้ ก็คือรายละเอียด จะออกแดงตัดขาวเนาะ รายละเอียดมุก เป็นกาฟาแบบเก่านะครับที่เราเรียกกันว่าคลาสสิกนะครับมุกจะไม่เยอะนะครับจะเน้นไปทางสีและ mark ส่วนเดี๋ยวผมหาราคาสูงสุดในนี้ก่อนนะ ราคาสูงสุดในนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยเอ้ยสองร้อยแปดสิบ ก็จะมีตัวนี้ซึ่งน่าจะเป็นกัมฟา ทำไมมองตรงนี้เหมือนตัวเมียเลย เนี่ยครับท่อเขาใหญ่มากเลยนะครับ ท่องุ้มไปด้านหลังผมว่าตัวเนี้ยท่อคล้ายตัวเมียมาก ท่อใหญ่บวมยื่นไปด้านหลัง รายละเอียดด้านบนติดกิฟด้วยนะครับองค์ประกอบคือคล้ายๆตัวเมียนะ แต่สิ่งที่ทำให้ไม่มั่นใจคือมีหัวใหญ่ <laughs> แล้วก็ตัวเนี้ยแพงสุดสองร้อยแปดสิบ ตัวนี้หัวค่อนข้างดีเลยนะครับ รายละเอียดโอเคเลย ผมไม่มั่นใจว่าตัวนี้กัมฟาด้วยหรือเปล่านะครับไม่ได้เขียนหน้าถุง แต่ส่วนใหญ่ตรงนี้มันเขียนว่ากัมฟาซะเยอะนะครับอาจจะเป็นข้อเดียวกันนะครับ เนี่ยส่วนใหญ่จะเขียนว่ากัมฟาไว้ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเข้าไปโอ้ มีร้านปลาหมอสีเพิ่ม ไม่ใช่เพิ่มนะครับร้านขยายนะครับ ร้านขยายใหญ่ขึ้น <laughs> ครับผม ผมเข้าใจว่าเพิ่มนะแต่เป็นขยายนะครับ ผมขอชมด้านในหน่อยเนาะ ก่อนไปร้านพี่เปิ้ลแล้วกัน โอ้โห ไหมไทยนะครับตัวนี้ สีค่อนข้างสะอาดเลยอะสะอาดสวยเลยอะเกล็ดเนียนกิ๊บเลย ตัวนี้เป็นกำฟ้า โอ้ด้านล่างมุกอย่างนี้กำฟ้าแน่นอนนะครับลูก F มุกจะแบบแบบเขาเรียกแหวกแนวแตกต่างกันจาก Flower Horn พอสมควรนะครับ ส่วนข้างๆจะเป็น จี บี นะครับเป็นปลาลอกทั้งนั้นเลย ตัวนี้หัวโดดเด่นมากเลยตัวเล็กนิดเดียวหัวเบ้อเริ่มเลย เอาตาขาวเป็นลูก F นะครับอย่างนี้ ดวงตาเป็นสีขาว โอ้ ตัวนี้ลายมุก จี บี เยอะแฮะ ปลาลอกเยอะเลย โอ้ ตัวนี้แดงสด สีสวยจังเลยอ่ะ ตัวนี้มุกข้ามเลยนะครับ อันนี้ flower ครับ ตัวนี้เป็น จี บี ปลาลอกนะครับ เป็นกำฟาด้วยนะ ตาสีขาวมุกลายข้ามหัว ผมดูจากทรงหัว เอ่อ หัวน่าจะดีกว่านี้นะครับ โดยปกติ เหมือนจะมีอาการยุบเนาะ เพราะเป็นย่นๆหน่อยๆนะครับ ถ้าเต็มฟอร์มอ่ะ สวยมากเลยดูทรงนะ หัวน่าจะใหญ่กว่านี้เยอะเลยดูทรง เล่นมือมากเลยด้วยนะครับ เห็นคนมานั่งนี่ว่ายใส่ว่ายไปว่ายมาเลย ตัวนี้เอาไปขุนพัฒนาสีนะครับ ถ้าเป็นแดงตัดมุกสวยมาก ตัวนี้สวยมากเลย มุกค่อนข้างโหด พี่โอหลับ อ้าว พอบอกหลับปุ๊บลืมตาปั๊บเลย หลอกนี่นะ <laughs> เหมือนรู้เลยหลอกนี่นะ วันนี้มีกำฟาลงอยู่คู่หนึ่งนะครับเนี่ย อ๋อพี่เปิ้ลมา อ๋อไม่ได้มองด้านบน
นี่จะเป็น เอฟ หนึ่ง
เอฟ หนึ่ง
อันนี้จะลอก พอแล้วแต่แต่ดอกดอกดอกตัวนี้ดอกด้านล่าง
เอฟ หนึ่งลอก อ๋อตัวแรก drop เนาะ
แต่แดงเวลาแดงมันแดงสุดดี
เป็น เอฟ หนึ่ง ทั้งคู่เหรอครับ
อ่าอันตัวนี้ เอฟ หนึ่ง ครับ เอฟ หนึ่ง หน้ามันจะหวานเห็นป่ะ
อ่าฮะ
อ่าหน้าจะหวานแล้วหัวจะพุ่งลักษณะอย่างเงี้ยหัวพุ่งมาข้างหน้าถ้า
หัวพุ่งมาข้างหน้าอ่า
เอฟ สอง มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ่า
อันนี้ดูดูง่ายแล้วอันนี้ดูง่ายมีข้อให้เปรียบ
ฮะ ครับ
อันนี้จะเป็น เอฟ สาม
เอฟสาม
เนี่ยอย่างเงี้ย เอฟ สาม อย่างเงี้ย
อ๋อ ไปทาง flower แล้วเนี่ย
อ่าใช่ไปทาง power เครื่องเครื่องใส่ทาง
ทรงเหมือน flower
power
มุกข้ามหัวดีเลยนะเนี่ย
ใช่ ออกลอกด้วยนะเนื้อเนื้อเปิดลอก
ใช่เป็นเนื้อแดงเหลือง เปิดลอกติดหัวใกล้เคลียร์แล้วนะครับ เขม่าดำใกล้หมดแล้ว
อันนี้ปลาจานเรือง
อาจารย์เรือง
ใช่อันนี้เป็นปลาปลาสายลิศ
บังลิศ
ใช่บาง ลิตรบางลิตร ไปเข้าไปเอาปลาเขาก็เลยเขาตักมาให้
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็มีไซส์ไซส์ประมาณสองนิ้วครึ่ง
อยู่ในห้องนู้น
ข้างในร้านในห้องเยอะแต่ว่าปลามันก็มี drop ๆอยู่
อันนี้ เอฟ หนึ่ง ด้วยไหมครับ
ใช่ใช่ฮะอันนี้ก็ใช่
อืม
มุกสวยนะ
สวยครับมุกสวย เครื่องใหญ่มากอะหาง
อ่า
เป็นแผ่นเลย
แต่มุกมันไม่ข้ามเท่านั้นเองอ่ะ
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นหัวโล้นเนี่ย
<laughs> แล้วเป็นปลารองอะเนาะ
ใช่
ด้านนี้จะเป็น flower นี่ แล้วก็มีด้านในใช่ไหมครับ
เมื่อเช้ามีสวยๆจะจัดหลายตัว
อ๋อ มาไม่ทันอ่ะสิพี่
มาไม่ทัน
อ๋อเป็นไซส์เล็กจริงๆด้วย
มันมี
<laughs> ไซส์สองนิ้วมั้งเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ แต่รายละเอียดมันได้นะแต่ว่าคือตอนนี้อากาศมัน
ใช่ก็
ไม่ค่อยดีจัดเท่าไหร่ ตัวไหนขึ้นก็คือขึ้น อย่างนี้ออกมาทางมุกเขียว
หืมด้านบนมุกเขียวเลย
อ่ามุกออกนี้
อันนี้เป็น F อะไรพี่
เอฟ สอง ครับอันนี้สอง
อ๋อ เอฟสอง ทั้งนั้นเลยเนาะ
อันนี้จะเป็นปลาแทนปลาคนคนเพาะชื่อแทนอยู่พระประแดง
อ๋อ ปลาของคนชื่อแทนอยู่พระประแดง
อ่า ใช่อันนี้จะเป็นปลาแทนเหมือนกัน
โอ้มุกมุกเขียวแบบเขียวจัดเลยอะ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นปลาพี่เหนียวอันนี้ก็ปลาแทน
อันนี้อันนี้เกรดอะไรพี่
อันนี้มัน มันมีทั้งหมดสามสามเจ้าเลยอยู่ในนี้ เยอะ
ในห้องเนี้ยมีสามเจ้า
ใช่ อยู่โซนพระประแดงหมดเลย จะมีปลาเทพสยามพี่เหนียวแล้วก็ปลาลิศ
อ๋อ
บางลิศนั่นแหละลิศอยู่พระประแดงนะลิศพระประแดงแล้วก็ปลาแทนพระประแดง
อ่า สามเจ้า
ปลาปลาก็ตีปลาสวยนะมุกเงา
โอ้ ตัวนี้
ตัวนี้ก็สวยแต่ว่าเสียเสียตานิดนึงตา
มุกข้ามหัว ตาเป็นไรครับพี่อธิบายนิดนึง
เราไม่ได้สังเกตเห็นไหมฮะดูตานะฮะต้องดูดีๆตาฮะ
ข้างนั้นบวมใช่ไหม
ฮะ
ไม่เห็นข้างนั้นเมื่อกี้
ฮะดูดูดูสองข้างมันจะเสียตาเนี่ยลักษณะตาตกหรือหรือมันตาจมไป ฮะต้องดูดีๆฮะมีมีอยู่สองตัวใช่
อ๋อ
ตัวนี้ก็เป็น
อ๋อ
อ่าอย่างเงี้ยอันนี้สังเกตง่าย
ตาเล็กตาเล็กอันนี้สังเกตง่าย ตาเล็กข้างหนึ่ง
อ่าอย่างนี้สังเกตง่าย เราต้องดูดู
อันนี้พี่เปิ้ลสอนดูนะครับ ไม่สังเกตตาปลา ข้างหนึ่งปกติข้างหนึ่งตาเล็กนะครับ พี่เปิ้ลบอกว่าตัวเนี้ยมันจะมีตำหนินิดหน่อย แต่สภาพปลาน่ะสวย
ก็คือตอนคัดมาเราไม่เห็นหรอกเพราะว่าเพราะว่า อย่างเราคือเรา
รีบ
อ่ารีบรีบรีบพอพอลงมันก็จะมีสังเกตก็คือเวลาลูกค้ามาซื้อปลาก็อยากจะให้สังเกตดู
อ่า
ส่วนสำคัญคือลูกตาแล้วก็ทรงเครื่องแล้วก็
ลูกตาคีบเครื่องเนาะ
ใช่ที่เนี่ย
ให้สังเกตดูพวกนี้
ใช่ ตัวนี้จะออกไปทางแดงคลาสสิกแดงแต่หัวมัน drop ไปหน่อย
อ๋อคลาสสิก อ่าใช่คลาสสิกพี่เกี่ยวไหมว่าตัวคลาสสิกมุกจะน้อยกว่าหน่อยใช่ไหม
เอ่อใช่บางตัวเนี่ยเป็นจะเป็นมุกเม็ดสว่างบางตัวก็จะเป็นมุกมุกลายเส้นอ่ะ
อ่า
แต่มันจะข้อมันมันจะสู้มุกมุกเม็ดเม็ดใหญ่ไม่ได้แต่ว่ามันต้องเงา
อ่า ต้องเงาด้วยเนาะ
ใช่อย่างอย่างตัวเนี้ยตัวเนี้ยที่ส่งญี่ปุ่นออกไปเนี่ย
ส่งญี่ปุ่นอ๋ออยากเห็นปลาเกตส่งญี่ปุ่นหน่อย
ตัวนี้ตัวนี้จบไปแล้ว
จบไปแล้วส่งญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ครับ
นี่อันนี้ปลาเกตส่งญี่ปุ่นนะครับนี่
เนี่ย
โอ้โหแดงแฮะ
นะดูลาย
อ่า
เกรดนี้ก็สองพันห้า
อันนี้คือราคาส่งญี่ปุ่นสองพันห้า
อ่าจริงๆอะปลามันไปได้ถึงสี่พันนะแต่ว่า ด้วยด้วย
ด้วยสภาวะตอนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ รายละเอียดได้นะฮะแล้วมุกเขาเงามุกเม็ดแล้วก็
อืม
mark จุด คือจริงๆตัวนี้มันมีมันมีปัญหาคือถ้าถ้าวิ่งตู้ใหญ่เนี่ยมันจะมองเห็นเป็น mark เลอะ แต่พอพอพอมาวิ่งตู้อย่างเงี้ย มองไม่เห็นตำหนิเลย
mark เลอะหมายถึงว่าด้านบนมันซ้อนสองชั้นอ่าเห็นแล้วเนี่ย
หมายว่ามันเป็น mark สองชั้นไง อ่านะฮะมองเห็นไหมใช่มันซ้อนสองชั้น
เหมือนเหมือนซ้อนสองชั้นใช่ครับ อ๋อหมายถึงว่าตัว
พอ
mark นี่มีผลกับราคาคือว่าถ้าซ้อนสองชั้นราคาจะจะต่ำกว่า
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ด้วยด้วยไฟมันสะท้อนขึ้นมาอย่างเงี้ยคือมองไม่เห็นเลย นะมันกลายเป็นปลาสวยขึ้นมาอีกเลย
อืม คือถ้าพี่เปิ้ลอธิบายหมายถึงว่าถ้า mark สองชั้นไม่มีราคาไปได้ถึงกว่านี้อีกเยอะ
ไปได้ดีกว่านี้ครับ
อืม นี่ครับเกรดปลาที่ส่งญี่ปุ่นนะครับ
อ่าอันนี้ซาโต้ซื้อไป
โอ้ ครั้งที่แล้วเจอปลาส่งไปไหนนะจำไม่ได้ละ
อ่าอันนั้นไปฮ่องกงฮ่องกงครับ
ฮ่องกง เกรดนี้คือส่งญี่ปุ่น
เกรดจะจะจะดีขึ้นมาอีกหน่อย
ดีขึ้นมาอีกอืม
ขึ้น คือจริงๆตัวเขาเนี่ยถ้าถ้าสมบูรณ์เต็มที่นะถ้าอากาศดีๆไปได้สี่พันปลาเกรดเนี่ยื
อ ม ตามอากาศด้วยนะครับช่วงนี้พอดีปลามัน
ใช่ไปตามอากาศ
drop หน่อยๆ เลยดึงราคาขึ้นไม่ได้ว่างั้นเถอะ
แต่แต่มันก็มีนะไซส์ไซส์ขนาดเนี้ยประมาณสองนิ้วแต่หัวใหญ่แต่ว่าหัวมันโล้นนิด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 นึงเนี่ย
อืม
ราคาไม่เกินพันครับถ้า ถ้าลูกค้าสนคนในสนใจก็เข้ามาดูวันเสาร์ได้
วันเสาร์มีปลาเข้าใหม่
ใช่ใช่ไซส์ประมาณสองนิ้วแต่หัวเวอร์เลยนะแต่ตำหนินิดนึงคือหัวโล้น
มุกไม่ข้ามหัว
หัวไม่ข้ามหัวใช่แต่รายละเอียดเครื่องเนี่ยเป็นกำฟาหมดออกไปทางมุกเขียวๆแต่หัวใหญ่
อ่าโอเค อันนี้คือปลาเกรดรองใช่ไหมพี่
ใช่ฮะเกรดรองครับไม่ถึง A
ไม่ถึง A นะครับย้ำอีกครั้งนะครับเกรดรองนะครับ
แต่แต่ลุ้นได้นะ เห็นเห็นสภาพอย่างเงี้ย
อ่าน่าเอาไปลุ้น
อ่าน่าไปลุ้นฮะเพราะว่า
อาจจะพัฒนาไปได้ถึงเกรด A ในบางตัวนะครับในบางตัว
ใช่ ใช่ ในบางตัวเพราะว่าปลามันต้องมีหลุดอยู่แล้วล่ะ
น่าต้องมีหลุดอยู่แล้ว ตัวนี้มุกค่อนข้างสวย
เออปลาสี่ร้อย กว่านะ